คณะผู้แทนจากสำนักงาน JICA Headquarters องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้วก็ประมาณ
ลงพื้นที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพในการฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาของท้องถิ่นอย่างยั่งยืนที่เทศบาลตำบลเขาพระงามลพบุรี
440,000 เรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นเตียงที่สามารถใช้งานและเข้าถึงได้และคนไข้ทั่วไป ลด ค่าใช้จ่ายและให้ประชาชน
เวลา 8:30 น.ของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นำโดย ดร.ไฮไลท์ไบชิ แอสซูเทชิ ที่ปรึกษาเชิงเทคนิคฝ่ายพัฒนาเมืองและภูมิภาคแผนกการจัดการโครงสร้างพื้นฐานประเทศของญี่ปุ่น
คือแนวคิดในการดูแลแบบ Quality Care ค่ะแนวคิดในการนำครอบครัวก็คือ
ลงพื้นที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพในการฟื้นฟู ความมีชีวิตชีวาของท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
มีมิติสุขภาพมิติกิจกรรม
ณ เทศบาลตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยมีนายพูลสวัสดิ์ถือคง
แฟ้มเหมือนโรงพยาบาลหนึ่งแฟ้มค่ะ ในเลือด
นายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงาม
แล้วก็ดูเรื่องหลักเกณฑ์
พร้อมด้วยนางน้ำฝนถือคง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี คณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลเขาพระงาม และเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี
ซึ่งจะเห็นว่ามีกลุ่มการ
ร่วมให้การต้อนรับผู้แทนองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น
ซึ่งพบ ดิฉันขอขอบคุณด้วยความ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งได้รับแจ้งจากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นได้ส่งคณะผู้แทนจากสำนักงานใหญ่
ตำบลเขาพระงามรวมถึงทั้ง เรื่องของการแก้ปัญหา Aging
JICA Headquarters เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการฟื้นฟูท้องถิ่น และตัวอย่างที่ดีในการใช้ความคิดริเริ่มด้านวัฒนธรรม เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับการลดลงของประชากร และการทำให้ชุมชนมีชีวิตชีวา โดยมีคณะผู้แทน พร้อมล่ามแปลภาษาไทยญี่ปุ่นจำนวน 5 คน คณะได้เข้าเยี่ยมชมบูธนิทรรศการ บูธขยับวัย ชมการแสดงต้อนรับ โดยผู้สูงอายุของโรงเรียนปัจฉิมวัยวิทยา หลังจากนั้นได้ขึ้นห้องประชุมชม VTR และการบรรยายสรุปของเทศบาลตำบลเขาพระงาม ถึงโครงการนวัตกรรมบ้านต้นแบบ สุขภาวะผู้ป่วยเรื้อรัง และผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเขาพระงาม เยี่ยมชมนิทรรศการ ห้องเรียนโรงเรียนปัจฉิมวัย ห้องนิทรรศการ ห้องกิจกรรมอิสระ TOT Healthcare Service Center หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมบ้านผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 1 ราย ดร.ไฮเลบิชิ แอสซูเทชิ ที่ปรึกษาเชิงเทคนิคฝ่ายพัฒนาเมืองและภูมิภาค แผนกจัดการโครงสร้างพื้นฐานประเทศของญี่ปุ่น กล่าวว่า ระบบบริหารจัดการต่างๆ ในการ support ช่วยเหลือผู้สูงวัย การที่ให้เด็กเล็กอยู่กับผู้สูงวัยอย่างมีความสุข หรือการสร้างระบบ network กับหน่วยงานภายนอก เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม และจะกลับไปนำเสนอในประเทศญี่ปุ่น ให้กับชุมชนและท้องถิ่นต่างๆ ของญี่ปุ่น เพื่อฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาของท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไปครับ